สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้เพจะมารีวิวว่าผมกับเจ้าตัว TECNO POVA ห้า Pro ห้า จี นะครับผมหลังจากที่พีใช้งานมาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ พี่จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมานะครับผมว่าในการใช้งาน หนึ่ง เดือนมาแล้วที่พีซื้อมาใช้ครับผมกับราคาช่วงโปรโมชั่นผมราคา rate ห้าพัน หกพัน ครับ เช่นวันนี้ครับผมวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ราคาอาจจะผม ห้าพัน กว่าบาทครับ เพื่อนๆ ผมรวมผมว่าเจ้าตัว TECNO POVA ห้า Pro ห้า จี ราคา ห้าพัน กว่าบาท ถือว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับในการใช้งานตัวนี้ บอกเลยว่าสเปคของมันที่พี่ใช้งานมา หนึ่ง เดือนนี่คือตัวครบตัวจบแน่นอนครับ กับสเปคที่ให้มาราคาคือคุ้มมากครับ ตัวนี้ผมใช้ตัว Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ รองรับคลื่น ห้าจี อ่ะเป็น Octa Core ด้วยนะครับ แรม แปด จิก บวกเพิ่มอีก แปด จิก รวมเป็น สิบหก จิก กับรอมตัวนี้ครับผม พี่ใช้คือรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ก็เพียงพอในการใช้งานครับ พี่ลงเกม Genshin Impact อาร์ โอ วี พับ จี Mobile แล้วก็ตัว Free Fire Max ครับ Free Fire Max ซึ่งเป็นการ collab กับเกม Free Fire นะครับผมทำให้ Viper หรือว่าในการใช้งาน ถือว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมเป็นหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว คือหน้าจอตัวนี้ครับผมมันลื่นไหลมากในการใช้งานครับ ถือว่าความ smooth ของตัวนี้ถือว่าหายห่วงมาก เป็นอะไรที่มัน smooth มากอะรู้สึกว่า work มากครับ ในการปรับผมในการปรับของตัวหน้าจอครับ ปรับได้ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งเป็นการปรับที่ perfect มาก สมาร์ทโฟนนี้คือจัดเต็มจริงครับในการปรับนี่ครับ ให้ดูเลยว่าปรับได้ไงบ้างนี่ครับ คือการปรับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ หกสิบ หรือว่าปรับเป็น auto ก็ได้ในการใช้งานตัวนี้ ถือว่ามัน work จริง หน้าจอถือว่าสู้แสงดีนะ พี่ครับผมใช้งานที่กลางแจ้งทั่วไป ถือว่าหน้าจอตัวนี้สู้แสงดีครับ บอกเลยว่ามันครบมันจบแน่นอนครับลำโพงครับเรื่องเสียงนี่บอกเลยว่าเสียงดีมาก ตัวเสียงครับเป็นเสียงแบบ ดี ที เอส นะผมสามารถปรับจูนเสียงได้แล้วนี่เดี๋ยวพี่ให้ปรับจูนนะครับผมตัวเสียงด้วยนะนี่ครับเสียงคือแบบ ดี ที เอส นะครับเราก็ปรับจูนได้ครับผมเป็นเพลงเป็นอะไรเราก็สามารถปรับจูนได้ผมเพื่อใช้งานฟังก์ชันต่างๆ บอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากในการใช้งานครับ พี่ให้เลยว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ work มาก work จริงๆครับสำหรับพี่คือแบบเฮ้ยแบบราคา rate เนี่ยในการใช้งานนี่คือมัน work จริงครับแบบเรื่องเสียงเรื่อง ซี พี ยู เรื่องเกมนี่ปรับสุดได้สบายหายห่วงครับแรมแปดจิกก็เพียงพอมากในการใช้งานครับบอกเลยว่าตัวนี้ครับผมมีระบบระบายความร้อนนะทำให้เราใช้งานไปครับ ความร้อนมันไม่ได้สะสมเล่นเกมไปถือว่าลื่นมากในการใช้งานตัวนี้ถือว่าเหลือๆหายห่วงครับ เป็นตัวครบตัวจบแน่นอนครับ และตัวนี้ผมมี HUD นะผมจะ scope ตัวนี้มาควบคุมในการเล่นเกมครับ พี่เล่นเกมตัว อาร์ โอ วี ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็พี่เล่น พับ จี Mobile ครับใช้ตัว scope ครับก็ถือว่า มันพอใช้งานได้นะสำหรับพีราคา rate ห้าพัน หกพัน ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ควบคุมในการเล่นเกมกับ Hard Scope คือว่าดีมากครับ แล้วก็ระบายความร้อนก็ดีครับผมในตัวนี้ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบมากนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังให้ดูเลยว่าเป็นแบบไหน ด้านหลังนี้เป็นสิ่งที่พีชอบสุดๆเลย คือมันมีไฟครับผม เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับผมบอกเลยว่าลวดลายในการออกแบบของเจ้าตัว POVA ห้า Pro ห้า จี ตัวนี้ถือว่า work มากครับในการใช้งานครับ เขาเรียกว่าตัว Turbo Light เนาะคล้ายๆออกแบบเป็นไซไฟครับ ดีไซน์นี่พีให้ สิบ เต็ม สิบ เลยในการออกแบบดีไซน์ครับ เป็นดีไซน์ที่ work มากเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกัน นี่ครับ เราก็สามารถเปิดไฟได้นะ อันนี้พีก็เปิดตัวไฟนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าหรือว่าเราฟังเพลงครับ ไฟมันก็จะแสดงขึ้นมาในการตั้งค่าผม แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันพิเศษ แล้วก็ไปที่แสงในเอฟเฟกต์แสงพื้นหลังนะครับ มันก็จะมีการปรับว่าเฮ้ยเราฟังเพลงเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับว่าแสงคือมันสวยงามมาก โคตรสวยอะบอกตรงว่ามันสวยจริง สวยแบบโหมันมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีไซน์ด้านหลังครับเห็นไหมว่าที่พีใช้งานมาครับ พีเปิดในห้องที่พีปิดไฟและลำโพงมันสองตัวเสียงดังครับนี่เห็นว่าแสงไฟครับมันจะเป็นแบบนี้เป็นขีด คือดีไซน์แบบพีให้ สิบ เต็ม สิบ ในเรื่องการดีไซน์ฝาหลังเลย เป็นดีไซน์ที่มันดูแล้วมันละมุนมันแบบ มันเท่อะ จะบอกว่าอวยยังไงไม่อยากอวยครับ คือมันใช้งานได้ดีมากตัวนี้ครับ แล้วก็ใช้งานไปใช้งานมาพีชอบอะ แข็งแรงทนทาน ใครบอกว่า body ไม่แข็งแรงทนทาน ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่ามันแข็งแรงทนทานมากในการใช้งานตัวนี้ ถือว่า work สุดๆแล้วแหละ ตัวนี้ work มาก แล้วหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบ Full High Def ครับ เวลาเราถ่ายรูปถ่ายอะไรครับ แล้วหน้าจอมันแสดงผลออกมาได้อย่างสวยงามมากนี่ครับ หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะที่พี่บอกนั่นแหละครับ ในการแสดงผลครับเห็นไหมว่าพี่ครับผมเอาไปไว้ที่กลางแจ้งสู้แสงดีไหม สู้แสงดีมากเลยครับ ใครบอกว่าตัวเทคโนสู้แสงไม่ดี รุ่นนี้นี่คือสู้แสงดีมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงดีมาก พี่ confirm เลยว่าสู้แสงดีครับสำหรับในการใช้งานแบตเตอรี่ผม ห้าพัน มิลลิแอมป์กับตัว fast charge เป็น ultra charge ผมตัวนี้คือ หกสิบแปด วัตต์ คือ fast charge คือ work มาก fast charge คือดีจริงครับ บอกเลยว่า หกสิบแปด วัตต์ พี่ผมทำการไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำอย่างเงี้ยทำธุระส่วนตัวครับ แป๊บเดียวแบตก็ผ่านไปเกือบครึ่งแล้ว ถือว่าสุดยอดมากครับ ไม่ถึงชั่วโมงแบตเต็มครับ เป็นอะไรที่ work สุดๆ มากในการใช้งานครับ นี่ครับ เล่นเกมนี้ที่พี่บอกแหละ พี่เล่น อาร์ โอ วี ครับ อาร์ โอ วี ปรับได้เป็นสูงครับผมบอกเลยว่าไหลลื่นมากในการใช้งานครับ ตัว เอช ดี นะครับผมที่พีปรับในตัว พับจี Mobile ครับ scope ก็ถือว่าดีครับ เอช ดี นี้ความร้อนในการลดพีเล่นเกมครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ลดไปประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าจัดการความร้อนถือว่าดีมากกับตัวนี้หายห่วงครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ work สุดๆ work มากกับตัวนี้หลังจากที่พีใช้งานมาคือเป็นสมาร์ทโฟนที่ ประทับใจจริง หนึ่ง เดือนมาแล้วใช้งานแบบไม่อยากอวยอะครับ บอกว่ามันมันดีอะ ดีจริงๆอะดีแบบ มันดีอะแล้วที่สำคัญครับ ตัวนี้ผมมันมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มาด้วยครับ พี่เชื่อมต่อผ่านตัวลำโพงนะครับ บอกเลยว่าเสียบสายครับผม เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าสาย สามจุดห้า เข้าไป มัน work มากในการใช้งาน ใช้งานมา หนึ่ง เดือน เรื่องในการ entertain ในการใช้งานดูหนังเป็น Netflix ต่างๆครับ คือมันครบมันจบมากในการใช้งานตัวนี้ครับที่สำคัญครับ ตัวกล้องครับ กล้องตัวนี้คือ work มาก work สุดๆครับ เพราะกล้องมันเป็นกล้องหลักที่ ห้าสิบ ล้านครับ เลนส์หลักตรงนี้ คือ work จริง work แบบโห กล้องทำไมมันดีจังอ่ะในการใช้งานตัวนี้ครับ บอกเลยว่ากล้องคือมันดีจริงครับ แล้วกล้องหน้าครับ กล้องหน้าคือ สิบหก ล้าน ในการถ่ายกล้องหน้าตัวนี้ คือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบโห ถ่ายตัวกล้องหน้าได้อย่างแบบ มันดีมากอะ กล้องหน้าแบบถ่ายได้ สิบหก ล้านพิกเซลครับ เป็นตัวแบบดีอะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูตอนนี้เลยว่ากล้องหลังมันดีมากขนาดไหน นี่ครับ กล้องหลังตัวนี้ ห้าสิบ ล้านนะครับผม พี่ขอเปิดเป็น ห้าสิบ ล้านเลย อันนี้ในการตั้งค่า ห้าสิบ ล้านนะครับ อันนี้พี่แบบรีวิวแบบ real ๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบอะไรมากมายเลย นี่ครับ กดเข้าไป คือชัตเตอร์อ่ะมันกดเร็วมากนี่ ให้ดูหน้าของพีครับ ในการถ่ายครับ ตอนนี้เลยให้ดู นี่ครับ ให้ดูเลยว่ามัน auto focus คือดีมาก นี่ครับ แล้วเราเปิดโหมด Portrait ครับ นี่ครับ รูปภาพหมวดบุคคล แล้วก็เปิดเลยครับ แล้วมันทำหน้าชัดหลังเบลอคือดีมากครับ นี่ครับ ดู นี่ แล้วแบบมันทำ Portrait ได้อย่างดีจริง ดู โหดมาก สีสัน skin tone พีให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยราคา ห้าพัน บอกเลยว่าตัวกล้อง กล้องกินขาดมากครับ Portrait คือตัดขอบได้เนียบมากครับ คือสุดยอดมากครับในการถ่าย Portrait บอกเลยว่ามัน work มาก เป็นตัวจบตัวครบในการถ่าย Portrait ได้อย่างสูงสุด บอกเลยว่าตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่าย Portrait ได้อย่างสวยงามมากครับ การถ่ายวิดีโอครับผมกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายนี่คือ สอง เค สามสิบ เฟรมครับ แล้วก็มีแบบ Beauty นะ ปรับได้นะครับผม นี่ปรับหน้าเนียน นี่ครับ แล้วก็ถ่าย ห้าสิบ ล้านครับ ก็จะมีตัว เอ ไอ Cam ครับ แล้วก็ปรับไป ห้าสิบ ล้านนี้ครับ แล้วก็กดเลยครับผม นี่ครับ เออ มัน มันชัตเตอร์มัน มันเร็วนะครับผม ถ้าเราปรับเป็น ห้าสิบ ล้านอาจจะไม่เร็ว แต่ถ้าเราปรับเป็นปกติ ถือว่าโอเคอะสำหรับทุยอะ work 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 มาก ดูครับ ห้าสิบ ล้าน ดู ดูครับ คือมันสามารถเห็นหนวดเคราของพีได้เลยครับ ห้าสิบ ล้านคือ work จริงอะ เนียนมาก โอ้เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายได้ขนาดนี้มันแบบมัน perfect มากครับ และหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ครับทำให้เวลาเล่นเกมมันสู้แสงดีครับ ในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่ามันครบมันจบมากในการใช้งานตัวนี้ work มาก ชอบอะหน้าจอสู้แสงแล้วก็การ touch ครับพี่เล่น Facebook ครับ รู้สึกว่าในการ touch ครับ มันเป็นความลื่นไหลของสมาร์ทโฟนมากครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็เทคโนโลยีในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็น ห้าจี ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือครบคือจบใส่ซิมได้ สอง ซิมด้วยนะครับ บอกเลยว่ามัน work มากกับตัวนี้ในการใช้งานครับ ที่สำคัญครับ ตัวนี้มีบายพาสครับบายพาสคือมันดีๆไงครับ มันจะไม่เข้าไปตัวแบตเตอรี่ของเราครับ กับตัวที่เราเสียบไปปุ๊บบายพาสเช่นพีครับเล่นเกมอยู่พีเปิดฟังก์ชันบายพาสครับ มันจะทำการครับผมทำการใช้งานตัวนี้คือ work มากแบตครับผม มันจะไม่ทำการเข้ามาที่แบต มันจะยืมที่บอร์ดเลยทำให้ความร้อนของแบตมันจะไม่เยอะครับ เล่นเกมด้วยบายพาสนี่คือ work มาก work จริง แล้วการ fast charge ก็เร็วด้วยครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าหายห่วงมากในการใช้งานบอกเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบที่จบมากสำหรับตัวนี้เป็นอะไรที่พีประทับใจจริง แบตเตอรี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไป สาม สี่สิบสาม นาที แต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เข้าห้องน้ำเสร็จตามที่บอกแหละ ก็คือ สิบห้า นาทีชาร์จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเก่งมากกับตัวนี้หายห่วงครับ work สุดๆ work มาก จัดการความร้อนก็ดี มันเป็นสมาร์ทโฟนที่ rate ราคานี้คุ้มมาก แล้วก็อุปกรณ์ครับ หัวชาร์จ สายชาร์จ เคส แล้วก็หูฟังแถมมาให้เราครบเลยครับผม บอกเลยว่าหลังจากที่พีใช้งานมา หนึ่ง เดือนตัวนี้แล้วบอกเลยว่า เป็นตัวที่จบครบไม่ใช่ หนึ่ง เดือนดิ เกือบจะ สอง เดือนแล้วครับ บอกเลยว่าใช้งานมาครบครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับ โปรโมชั่นนะครับผมใน Shopee Lazada หรือว่าใน TikTok Shop ของ Official ของ Tecno ครับ มีให้เรากดแน่นอนครับ บอกเลยว่าราคา rate ห้าพัน บางคนอาจจะต่ำกว่า ห้าพัน ก็มี ลองไปกดดูนะครับ ส่วนตัวพีได้ ห้าพัน กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผม ส่วนนี้ PrePlay ขอจบคลิปในการรีวิวเจ้าตัวนี้ที่ใช้งานมา หนึ่ง เดือนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ